สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็นท์รถ Joyusedcar หรือพันนนท์ยูสคา by Joyusedcar นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรถยอดฮิตติดตลาด จะวัยรุ่น วัยทำงานก็ใช้กันเต็มไปหมด และที่สำคัญรถคันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ กับรถ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6G ปี 2017 รถดีๆ ผ่อนถูกๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ เรามาดูออปชั่นภายในตัวรถ TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้กันค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง พวงมาลัย Power พร้อมมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Push Start เกียร์ AUTO กุญแจครบทั้ง 2 ดอก AIRBAGS 4 ใบ มีช่อง USB ด้านหลังให้ด้วยนะคะ วิทยุสามารถรองรับได้ทั้ง FM AM กระจกพับและปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีเบจ รองรับ E85 ล้อแม็กเดิม สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 478,000 บาท และอย่างที่เราบอกไว้ว่าผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ เพียงงวดละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไปได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไฟแนนซ์ผ่อนง่าย ไม่ว่าลูกค้าท่านใดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ กับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6G ปี 2017 รถสวยๆ ออปชั่นแน่นๆ โดนใจวัยรุ่นแน่นอนค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถนัดชมและทดลองขับรถได้ที่พันนนท์ยูสคา by Joyusedcar ส่วนเต็นท์ของเรานะคะ จะอยู่ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต หรือสามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาสำหรับคุณลูกค้าเสมอค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ รับโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี หรือปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์สามารถโทรหาเราได้ทันทีที่เบอร์ 088 156 2222 หรือติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆของเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำด้านการจัดไฟแนนซ์ฟรี และมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อก่อนการทำไฟแนนซ์จริง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้คัดสรรรถคุณภาพมาเพื่อคุณลูกค้าทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ